สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูนงนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ 18 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2565 นะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ 7 ได้เลยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง หน้าที่ของอวัยวะนะคะ คำสั่งนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สนทนาจากภาพกิจกรรมให้สัมพันธ์กับภาพอวัยวะที่กำหนดนะคะ ทีนี้เด็กๆมาสังเกตนะคะ ภาพที่ 1 เนี่ยเป็นภาพอะไรคะ ภาพตาใช่ไหมคะ เด็กๆสะกดภาษาอังกฤษตามคุณครูนะคะ E Y E Eye ตานะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะสามารถนะคะ เด็กๆดูภาพทางขวามือนะคะ ครูนงมีภาพตานะคะ เด็กๆสามารถนำภาพตามาเป็นตัวอย่างนะคะ แล้ววาดภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ต่อไปภาพที่ 2 นะคะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพหูใช่ไหมคะ เด็กๆสะกดภาษาอังกฤษนะคะ E A R ear เด็กๆก็นำภาพนะคะ หูนะคะ มาวาดภาพได้เลยนะคะ ต่อไปภาพที่ 3 นะคะ ภาพอะไรคะ ภาพจมูก เด็กๆอ่านตามนะคะ nose nose N O S E nose แปลว่าจมูกนะคะ เด็กๆนำภาพจมูกนะคะ ภาพนี้นะคะ ต่อไปภาพสุดท้ายภาพที่ 4 นะคะ ภาพอะไรเอ่ย ปากใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ mouth สะกดตามนะคะ M O U T H mouth นะคะ เด็กๆ แปลว่าปากนะคะ เด็กๆนำภาพปากมาวาดได้เลยนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยนะคะ